นี่คือตัวไฮไลท์สินค้าน่าใช้จากค่าย Livestrong นะฮะ รับประกันได้เลยนะครับว่าสินค้า Livestrong รหัส T4000 ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ DC หรือมอเตอร์ AC ลูกค้าเอาไว้ที่บ้านชอบแน่ๆเลยนะครับ ถ้าต้องการลู่วิ่งขนาดใหญ่นะครับ แต่ราคาที่ต่ำนะครับ แนะนำเลยนะครับ Livestrong T4000 ทั้งมอเตอร์ DC และก็มอเตอร์ AC แจ้งอีกนิดนึงนะฮะทั้ง 2 รุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวมอเตอร์ DC และมอเตอร์ AC นะครับ สเปคไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความกว้างความยาวความสูงเนี่ยคือทำมาเท่ากันหมดเลยนะฮะจะแตกต่างกันก็คือในส่วนของแถบสีนะฮะซึ่งตัวมอเตอร์ AC นะฮะจะเป็นแถบสีส้มออกเหลืองๆหน่อยนะฮะแล้วก็ตัวมอเตอร์ DC ก็จะเป็นตัวเสาสีแดงนะฮะส่วนทุกอย่างนี่คือเหมือนกันนะฮะหน้าจอนะครับตัวรับน้ำหนักทุกอย่างคือเท่ากันกว้างยาวเท่ากันราคาแตกต่างกันหน่อยเดียวเองเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวจะเอาเครื่องลงนะฮะแล้วก็ลอง test เรื่องของการใช้งานเลยนะฮะวันนี้คิดว่าจะ test speed สูงๆดูนะฮะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะฮะให้ลูกค้าตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ผมชอบในเรื่องของตัวดีไซน์ของตัวสินค้านะครับผมรู้สึกว่าตัวลู่วิ่งตัวโมเดลนี้เนี่ยทำออกมาได้โดดเด่นจากลู่วิ่งค่ายอื่นๆก็คือในเรื่องของรูปลักษณ์นะฮะรูปลักษณ์ภายนอกนี่แหละฮะผมมองว่าการจะซื้อเครื่องออกกำลังกาย1เครื่องเข้าบ้านนะฮะไม่ใช่ว่าเป็นเครื่องวิ่งเหมือนกันต่างกันแค่ตัวแบรนด์อย่างเดียวผมคิดว่า มุมมองของผู้ผลิตเนี่ยหรือว่ามุมมองผู้ออกแบบนะฮะทำลู่วิ่งทำเครื่องออกกำลังกายนะฮะให้เหมือนเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งนะฮะวางมุมไหนของบ้านก็จะสวยนะฮะคนมาเที่ยวที่บ้านก็จะรู้สึกว่าเอ้ยลู่วิ่งอะไรทำไมถึงสวยจังเลยอะไรอย่างนี้นะฮะผมคิดว่าอันนี้คือจุดเด่นของตัวสินค้าโมเดลนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของความสูงของตัวเครื่องนะฮะผมคิดว่าถ้าสมมุติว่าลูกค้าเอาไว้ใช้ที่บ้านแล้วมีคุณพ่อคุณแม่อยากจะใช้งานมีเด็กน้อยอยากจะใช้สินค้านะครับการขึ้นลงของตัวเครื่องนะครับไม่ได้ทำมาสูงเลยนะครับทำมาต่ำกว่าตัวสินค้ารุ่นอื่นด้วยซ้ำไปจุดเด่นของตัวลู่วิ่งที่ออกแบบออกมาอย่างนี้ก็คือเพื่ออะไรฮะเพื่อการขึ้นลงที่ปลอดภัยนะฮะเพื่อการใช้งานที่ง่ายผู้สูงอายุบางคนเนี่ยสูงมา20 เซนก็รู้สึกว่าสูงแล้วนะฮะการขึ้นลงของเขานี่จะลำบากเลยนะฮะผู้สูงอายุนะฮะคุณพ่อคุณแม่เด็กน้อยอยากจะใช้งานก็สามารถขึ้นลงง่ายสะดวกด้วยนะครับ หน้าตาของตัวสินค้าตัว body ของตัวสินค้านะครับก็คือทำออกมาดูดีนะฮะตัวแฮนด์จับนะฮะเป็นฟองน้ำนุ่มนะครับนุ่มแล้วก็ทำออกมาเรียบร้อยนะครับมีที่วางแก้วน้ำ2ตำแหน่งนะฮะหน้าจอเนี่ยเชื่อมต่อบลูทูธได้นะฮะรองรับแอปพลิเคชัน Zwift ได้นะฮะแสดงผลครบทุกอย่างนะฮะของเครื่องออกกำลังกายที่ควรจะมีนะฮะเวลาระยะทางแคลอรี่ความเร็วหัวใจแน่นอนนี่คือบอกอยู่แล้วนะฮะบอกรอบสนามนะฮะรอบเหมือนเราไปวิ่งรอบสนามกีฬานะฮะรอบละ400 เมตรตรงนี้ก็บอกได้หน้าจอนี่แสดงผล2ตำแหน่งนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหน้าจอด้านหน้าแล้วก็ในส่วนของลูกกลิ้งด้านหน้าด้วยนะครับตัวลูกกลิ้งเนี่ยสามารถปรับความเร็วนะครับสามารถปรับความชันสามารถกด start stop แล้วก็แสดงผลข้อมูลให้เราได้ดูด้วยนะครับโอเคครับ test กันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองปรับความเร็วเริ่มต้นสัก4ก่อนนะรีวิวนี้เนี่ยผมจะลองสินค้าทั้ง2ตัวในคลิปเดียวเลยนะฮะทั้งตัวมอเตอร์ AC แล้วก็มอเตอร์ DC นะฮะคือลูกค้าจะได้เห็นว่าทั้ง2ตัวเนี่ยคือมันไม่ต่างกันเลยในเรื่องของตัวโครงสร้างการรับน้ำหนักนะฮะไม่ได้แตกต่างกันเลยจะแตกต่างกันในเรื่องของสีนะฮะสีของตัวเสาสีของตัวที่วางขวดน้ำนะครับแล้วก็ตัวในส่วนของพวกกำลังมอเตอร์แล้วก็ตัวกล่องแผงวงจรซึ่งแน่นอนว่ามอเตอร์ AC มันเป็นมอเตอร์ที่แบบใช้งานในฟิตเนสเนาะราคาก็จะสูงขึ้นมาถ้าลูกค้ามีงบประมาณมากหน่อยก็เลือกซื้อแบบมอเตอร์ AC แบบตัวนี้ถ้าประหยัดงบลงมาหน่อยนะฮะก็เลือกซื้อแบบมอเตอร์แบบ DC นะฮะเพราะฉะนั้นทั้ง2ตัวเนี่ยทำราคามาไม่ได้แพงเลยนะฮะแล้วแต่ความชอบนะครับของทางลูกค้านะครับว่าชอบเครื่องแบบไหนนะครับความกว้างของสายพานเนี่ยคือกว้าง50เซนติเมตรนะครับก็คือกว้างพอดีกับหัวไหล่เราเวลาเราใช้งานเราเชื่อมต่อผ่าน แท็บเล็ตนะฮะดูหนังฟังเพลงเนี่ยเราไม่ต้องมาเสียเวลาในเรื่องของการมองในส่วนของตัวสายพานนะครับว่าสายพานแคบไปไหมเราจะเอียงซ้ายเอียงขวาหรือเปล่านะฮะนี่คือข้อดีของลู่วิ่งที่กว้างนะครับแล้วก็ในส่วนของความยาวเนี่ยตัวเครื่องเนี่ยให้มา143เซนติเมตรเลยนะครับถือว่ายาวนะจุดเด่นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะที่ต้องบอกให้ลูกค้าทราบเลยก็คือในเรื่องของจุดรับน้ำหนักของตัวเครื่องไม่ใช่ว่าทำออกมาแล้วมีจุดยางรับน้ำหนักซ้ายขวาเท่านั้นนะครับตัวนี้เนี่ยน้ำหนักเครื่องเขาเกือบ90กิโลกรัมนะฮะแต่เขาอยากให้ผู้ใช้งานสมมุติว่าผู้ใช้งานมีน้ำหนักมากกว่า100กิโลกรัมแล้วอยากจะใช้งานเครื่องแล้วอยากจะลองวิ่งน้ำหนักมากกว่า100กิโลกรัมแล้วอยากจะวิ่งถ้าเป็นตัวอื่นๆเนี่ยอาจจะกลัวนะใช่ไหมฮะว่าไอ้ตัวไม้กระดานเนี่ยมันจะรองรับหนักไหวไหมระยะยาวไม้กระดานจะเกิดการหักหรือเปล่านะครับตัวไลฟ์สตองเนี่ยก็เพิ่มในส่วนของตัวเหล็กเสริมตรงกลางขึ้นมาเลยนะครับเสริมตรงกลางด้านล่างนะฮะของตัวที่เราลงน้ำหนักนี่แหละนะฮะทำให้ไม้กระดานนะฮะทำให้จุดรับหนักของตัวเครื่องเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะฮะผู้ใช้ก็สบายใจนะครับระยะยาวไปแล้วซื้อไปหลายๆปีไม่ต้องห่วงว่าไม้กระดานจะหักไหมเพราะว่าตัวเหล็กคานตรงนี้ก็จะช่วยเสริมให้ตัวสินค้านะฮะตัวเครื่องออกกำลังกายของเราเนี่ยอายุการใช้งานยาวนานมากยิ่งขึ้นนะครับโอเค test วิ่งเลยนะครับ แน่น ไม่ยวบ แน่นหนึบด้วย นี่ความเร็ว12นะฮะ เดี๋ยวลองเพิ่มความเร็ว13รู้สึกดีมากนะฮะในส่วนของการวิ่งตัวเครื่องวิ่งตัวนี้นะครับ ลดความเร็วลงมา เดี๋ยวจะปรับความชันนะฮะ ความชันเนี่ยไปได้ถึง 20% นะฮะ ก็จะค่อยๆปรับขึ้นนะครับ อีกจุดเด่นหนึ่งนั่นคือในเรื่องของตัวฐานรับหนักฐานตัวล้อด้านหลังนะฮะ ปกติแล้วลู่วิ่งเนี่ยเขาจะมีตัวล้อที่เป็นลูกกลิ้งใช่ไหมฮะ ข้อดีของล้อก็คือเวลา ที่ปรับ incline เนี่ยปรับความชันสูงขึ้นเนี่ยตัวล้อด้านหลังก็จะมีการกลิ้งปรับขึ้นลงได้ง่าย แต่ข้อเสียของตัวล้อนะฮะถ้าสังเกตดูนะฮะเราไปวางในพื้นกระเบื้องนะฮะแล้วใช้ความเร็ววิ่งสูงๆนะฮะตัวล้อมันจะมีอาการส่ายด้านท้าย ซึ่งตัวลู่วิ่ง Life Strong เนี่ยนะฮะไม่ต้องมีล้อแต่ใช้ฐานยางนะฮะครับแข็งแรงแข็งแรงเนี่ยเป็นตัววางด้านท้ายเลยนะฮะทำให้เวลาวิ่งเวลาใช้งานเนี่ยมันไม่มีอาการสะบัดนะฮะไม่มีการสะบัดซ้ายขวาเลยบลูทูธลำโพงค่อนข้างดังนะฮะค่อนข้างเสียงดีเลยลองเช็คดูแล้วนะฮะ ดีเลยฮะไม่ต้องไปใช้ตัวลำโพงจากมือถือของเราแล้วก็เชื่อมบลูทูธของตัวลำโพงที่มาจากเครื่องนี่แหละจะดูหนังฟังเพลงนะฮะทำให้การออกกำลังกายของเราเนี่ยมันเพลิดเพลินมากยิ่งขึ้นนะครับกว้างนะฮะยาวนะฮะผมสูง 172 เซนติเมตรนะฮะก็รู้สึกว่ามันไม่บังในส่วนของตัวด้านหน้าสังเกตเครื่องวิ่งบางตัวไหมครับที่เขาผลิตออกมาแล้วก็ตัวจอเนี่ยคือสูงมากกว่า 160 เซนอะผู้ใช้บางคนที่เป็นผู้หญิงมองไม่เห็นทีวีละนะครับตัวหน้าจอก็บังทุกอย่างหมดเลยเวลาใช้งานในบ้านเราก็อยากจะมองว่าใครเข้าใครออกหรือเปล่าแจ้งราคาเลยดีกว่านะครับในส่วนของมอเตอร์ DC นะฮะราคาไม่เกิน 30,000 บาทนะครับราคาไม่เกิน 30,000 บาทราคาดีงามแน่ๆนะฮะมอเตอร์ DC ส่วนมอเตอร์ AC นะฮะราคาไม่ข้าม 40,000 บาทนะฮะถือว่าเป็นลู่วิ่งมอเตอร์ AC ที่ราคาต่ำมากๆคือตัวมอเตอร์ AC ของตัว Life Strong เนี่ยทำมาดีเยี่ยมเลยนะฮะ ลู่วิ่ง Life Strong นะฮะรหัส T4000 ทั้งมอเตอร์ AC ทั้งมอเตอร์ DC นะฮะสินค้าเข้าแล้วนะครับพร้อมจัดส่งให้กับคุณลูกค้านะครับลูกค้าอยู่ที่เชียงใหม่นะฮะสามารถแวะเข้ามาทดลองสินค้าได้นะครับสินค้ามีให้โชว์นะฮะทั้ง3รุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กนะฮะรุ่นตัวมอเตอร์ DC แล้วก็มอเตอร์ AC ที่ผมทดลองให้ตรงนี้นะฮะสินค้ามีสต็อกพร้อมจัดส่งลูกค้าต่างจังหวัดนะครับลูกค้าสาขาที่ลำปางลูกค้าสาขาที่เชียงรายนะครับสาขาก็มีสต็อกพร้อมจัดส่งเช่นกันนะครับอยากได้เครื่องออกกำลังกายลู่วิ่งคุณภาพดีๆนะฮะแบบนี้นะฮะทางเรามีแนะนำแล้วนะครับทางเรามีสินค้าเข้ามาแล้วนะฮะสินค้าทดลองแล้วชอบแล้วค่อยซื้อนะฮะไม่ต้องชำระก่อนมัดจำเท่านั้นแล้วก็ที่เหลือก็ไปชำระเงินที่หน้างานที่บ้านลูกค้าได้นะครับหน้าฝนแบบนี้ออกกำลังกายเถอะครับฤดูเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไวนะครับโรคภัยไข้เจ็บก็ค่อนข้างเยอะนะฮะถ้าเราดูแลในเรื่องของสุขภาพของเราให้แข็งแรงนะภูมิต้านทานเราสูงนะฮะเราก็สามารถดูแลครอบครัวได้ยาวนานนะฮะใครที่เป็นหัวหน้าครอบครัวไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะฮะยิ่งต้องแข็งแรงนะครับถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่แข็งแรงเราไม่อยากจะเป็นภาระให้กับเขานะฮะเราก็ต้องยิ่งหมั่นดูแลตัวเองนะฮะแวะมาเลือกซื้อได้เลยนะครับไลฟ์สตองทั้งมอเตอร์ DC และก็มอเตอร์ AC นะฮะสินค้าเข้าแล้วพร้อมจัดส่งนะครับโย่ และนี่ก็คือมอเตอร์แบบ DC นะฮะแตกต่างจากมอเตอร์ AC ก็คือในเรื่องของสีในส่วนของตัวเสาแล้วก็ในส่วนของที่วางขวดน้ำที่หน้าจอเท่านั้นนะครับนอกนั้นนะครับความกว้างความยาวการรับน้ำหนักนะครับฟังก์ชันหน้าจอทุกอย่างทำมาเหมือนกันหมดเลยราคาแตกต่างกันบ้างนะครับอย่างที่บอกไปแล้วก็คือในส่วนของมอเตอร์ DC เนี่ยมีราคาถูกลงนะฮะมอเตอร์ AC ก็มีราคาสูงขึ้นหน่อยนะครับแล้วแต่ความชอบของผู้ใช้แล้วแต่งบประมาณของผู้เลือกซื้อด้วยนะครับเดี๋ยว test วิ่งให้เลยนะฮะว่าความเร็ว 12 เพราะเมื่อกี้เนี่ยผมก็ใช้ความเร็ว 12 เหมือนกันนะฮะเปรียบเทียบกันดูแล้วก็จะรีวิวให้ทราบดูนะฮะว่ามันแตกต่างกันหรือเปล่านะฮะโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมทดลองแล้วไม่ได้แตกต่างกันเลยนะฮะคือเรารู้อยู่แล้วแหละว่าคุณภาพของมอเตอร์เนี่ยมีความแตกต่างกันแต่ว่าในเรื่องของ แรงฉุดแรงดึงของมอเตอร์เนี่ยผมว่าทำมาแทบจะใกล้เคียงนะฮะถ้าไม่บอกว่าอันนี้คือมอเตอร์แบบหนึ่งอันนี้คือมอเตอร์อีกแบบหนึ่งไม่รู้เลยนะฮะ แต่ละรอบนะครับในการวิ่งนะฮะก็จะมีเสียงเตือนด้วยนะครับว่าอันนี้คือเราวิ่งไปกี่รอบแล้วนะครับ หนึ่งรอบก็เท่ากับ400 เมตรนะฮะ เรียบร้อยเลยนะครับสำหรับการรีวิวนะฮะทั้งมอเตอร์ AC และก็มอเตอร์ DC นะฮะเป็นยังไงบ้างฮะชอบแบบไหนนะฮะตัดสินใจเลือกซื้อแบบไหนพิจารณาได้เลยนะครับชอบตัวเสาแบบนี้ชอบตัวเสาอีกสีหนึ่งชอบมอเตอร์แบบนี้ชอบมอเตอร์แบบนั้นนะฮะสามารถตัดสินใจได้เลยราคาทั้ง2รุ่นไม่ได้แพงเลยนะครับตามที่ผมแจ้งเมื่อสักครู่นี้นะฮะคลิปรีวิวนี้เอาเรื่องเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมใช้ความเร็วสูงผมใช้ความเร็ว12แล้วก็ต่อเนื่องเนี่ยในวิดีโอเนี่ยลูกค้าอาจจะไม่เห็นนะฮะรวมๆกันแล้วเนี่ยเกือบ30นาทีนะฮะในส่วนของการ test วิ่งเนี่ยผมแทบจะไม่ใช้ความเร็วต่ำเลยคือใช้เหมือนกันในเรื่องของในการพูดคุยหรือว่าในการ present ครั้งแรกนะฮะแต่หลังจากนั้นคือในเรื่องของการวิ่งเนี่ยผมใช้ test ความเร็ว12เท่านั้นเลยเพื่ออะไรครับเพื่อจะได้คุยกับลูกค้าได้ถูกต้องนะฮะคุยกับลูกค้าได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นว่าเราอ่ะก็ใช้เหมือนกันนะฮะเราก็ test วิ่งเหมือนกันนะฮะมันเป็นเครื่องวิ่งที่คุณภาพดีมากๆนะฮะราคาไม่ได้แพงวิ่งนุ่มวิ่งแน่นวิ่งหนึบที่สำคัญเนี่ยคือในเรื่องของการใช้งานนะฮะมีความง่ายมีความคล่องตัวดีไซน์สินค้ามีความลงตัวสินค้าเข้าแล้วนะฮะพร้อมจัดส่งนะครับทั้งสต็อกที่เชียงใหม่ทั้งสต็อกที่เชียงรายแล้วก็ทั้งสต็อกที่ลำปางนะฮะชอบแบบไหนติดต่อมาได้เลยนะครับสวัสดีครับโย่